ครับ ธงถูกโบกสะบัดบางคนลงมาแล้วโอ้ยวิ่งนำแล้วครับวิ่งนำต้องไม่เบียดต้องไม่บังคู่ต่อสู้นะครับสามคนข้างหลังสามคนข้างหลังว่ายังไงไปไม่ไปแม่จ๋าแม่จ๋าใครเหนื่อยกว่าใคร ครับเอาแล้วครับตอนนี้ไม่ให้ความร่วมมือแล้วครับไม่ให้ความร่วมมือแล้วนักกีฬาผมโอ้โหครับ เอาละครับคนแรกมาแล้วครับคนแรกครับ กำลังจะผ่านครับโอ้โหเส้นชัยที่หนึ่งมาแน่นอนครับตอนนี้ เป็นหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งครับหนึ่งศูนย์หนึ่งน้องกวินกุลประเสริฐครับน้องคอปเปอร์ครับน้องคอปเปอร์ มาแล้วน้องคอปเปอร์ตามมาด้วยอันดับสองครับ อันดับสอง หนึ่งศูนย์หกครับหนึ่งศูนย์หก น้องไทม์ครับน้องไทม์พานุพัฒน์แสงอรุณครับมาแล้วตามมาด้วยหนึ่งศูนย์สอง ครับน้อง